ดีไม่ดีอาจจะรู้จักกันนะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละครับ
<laughs> ดูอายุแล้วดูอายุอานามแล้วดีไม่ดีอาจจะรู้จักกันอยู่นะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อื ม ไม่ธรรมดา
<laughs> เออมันเป็นดวงหรืออะไร
เออ มันเป็นที่ดวงนะเพราะว่า เปิดไฟเอ้าขายไปแล้ว
นี่นะครับมาส่งรถนะครับมาส่งรถให้หลวงพี่นะครับมาส่งรถให้หลวงพี่นะฮะก็เบื้องต้นก็จบไปดีครับผมหลวงพี่ก็ไม่สะดวกนะฮะไม่สะดวกไปรับเองก็ให้มาส่งให้นะครับผมผมก็ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับผม อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณหลวงพี่นะครับผมที่เชื่อใจนะฮะที่ไว้ใจเชื่อใจนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ท้องปะเนี่ยฮะ ฮะอ้วนเฉยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอ่าตอนนี้นะฮะรีวิวการขับขี่นะครับ ก็ปกติเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดานะฮะ ภายในสีสันสภาพภายในก็ประมาณนี้นะเบาะไม่มีโครงไม่มีขาดนะครับ อ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับไปครับไปกันต่อ นี่นะครับผมรถยนต์เข้าใหม่นะฮะโตโยต้าตองหนึ่งนะครับผม นี่นะ อ่ะบอกราคาเลยบอกราคาไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับค่าตัวนะฮะคันนี้นะฮะสองหมื่นนะฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะราคานี้งดต่อนะราคานี้งดต่อนะครับผมผมบอกตรงว่าผมขายเนี่ย อืมผมไม่ได้กำไรกำไรอะไรมากหรอกนะฮะก็ ถือว่าเป็น ถือว่าแบ่งปันไปนะฮะถือว่าแบ่งปันไปนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะวันนี้นะวันนี้ตัวผมจะมารีวิวครับพี่รถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าโตโยต้าตองหนึ่งนะเป็นเจ้าโตโยต้าตองหนึ่งนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเป็นเครื่องยนต์พันห้านะฮะพันห้านะฮะ ประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับผมประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะฮะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับพี่นะฮะรถและรถคันนี้นะฮะไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผม body บางๆครับพี่ body บางๆเลย นะฮะ body บางๆเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีพี่รถน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ อ่ารถคันนี้เป็นรถปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ อ่าเป็นรถปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะฮะสีสันสภาพรอบคันนะฮะสีสันสภาพรอบคันก็ประมาณนี้นะฮะผม คันนี้นะฮะผมยังไม่ล้างนะฮะยังไม่ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ สีสันสภาพรอบคันประมาณนี้ครับพี่ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับผม เฉพาะค่าติดฟิล์มนะฮะเฉพาะอุปกรณ์ติดฟิล์มก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน แล้วนะครับถ้าเราซื้อรถมาแล้วเราไปติดฟิล์มนะ ถ้าเราซื้อรถมาเราไปติดฟิล์มนะครับผม ไม่มีหรอกครับ สองพัน ผมเชื่อมันไม่มีหรอก สองพัน นะ นะฮะติดรถติด ติดฟิล์มรถยนต์รอบคันนี้นะฮะ น่าหลายพันนะฮะผม เพราะว่าปัจจุบันผมก็ไม่ได้เข้าร้านฟิล์มนานแล้วนะครับ ทดสอบระยะทางนะฮะไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลแล้วนะครับผม ทดสอบระยะทางนะฮะไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลนะ ผมไม่เอามาจากออนนุชนะออนนุชจำไม่ได้ว่าซอยไหนนะฮะ แล้วก็ระหว่างนั้นผมก็วิ่งไปทุกลงทุระนะฮะโดยการ test รถ ก็ถือว่าเป็นการ test รถไปในตัวนะฮะทดสอบการเดินทางไปในตัวด้วยนะฮะ อ่าสภาพรอบคัน body รอบคันก็ประมาณนี้นะฮะ เล่มเอกสารนะฮะชุดโอนครบนะฮะ เล่มเอกสารนะฮะชุดโอนครบนะฮะ เดี๋ยวไปฟังนะฮะเดี๋ยวไปชมภายในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันก่อนนะ นี่นะครับนี่นะครับภายนงภายในนะฮะ พอดีผมนะพอดีผมไปซื้อของข้างนอกมานะครับผม นะฮะพอดีผมไปซื้อของนอกมานะครับก็ซื้อของ ที่จำเป็นนะฮะ อ่ะนี่ครับเล่มเอกสารฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะเล่มเอกสารนะฮะชุดโอนครบนะครับผม มีกล้องมีมีกล้องมองหน้าให้นะครับผมเสียบกับตัวนี้นะเสียบกับตัวนี้นะครับผมกล้องมองหน้านะฮะ พอดีมันหลุดนะครับพอดีว่า ตีตุ๊กแกนะฮะมันหลวมมันเสื่อมมันหลุดนะฮะก็เลยผมก็เลยไม่ได้ทำการติดไว้นะฮะ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ อ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะพี่นะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผม อ่ะมาลองกระจกกันครับมาลองกระจกสี่บานนะฮะมีพี่ๆหลายๆท่านนะอยากให้ผมลองให้นะฮะก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตอนเจอรถนะฮะพูดง่ายแหละอ่ะมาลอง สองนะฮะ ใช้งานด้วยครบนะฮะปรับข้างไฟฟ้านะครับพี่เป็นตัว เป็นถือว่าเป็นตัวท็อปอยู่นะในบรรดาเกียร์ธรรมดานะฮะปรับข้างไฟฟ้านะครับ อ่าชัดเจนครับผมง่ายๆนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมรถคันนี้ใช้งานได้ปกตินะ แอร์เย็นเพียงเพาะครับพี่มี อ่ะ
ถูกต้อง ด้วยความปรารถนาดีจากเตชิตศรีอา
อะไรก็ไม่รู้นะครับผมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ชาว
อ่าสามารถ ปรับโหมดเป็นบลูทูธนะฮะวิทยุแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับผม อ่าคันนี้ก็ปกตินะปกติเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบโหมด ยู เอส บี นะ
ลงในรางน้ำปะพรม เอามือคลำก็ไม่สามารถได้น้ำมันได้ แต่ถ้าเอาเมล็ดงามา น้ำประพรมเกลี่ยลงในรางเอามือ
รับรองครับผมถ้าฟังเทปนี้นะถ้าฟังเทปใน ยู เอส บี นะ
หากเข้า
หลับแน่นอนนะครับผมจะไปฟังนะ
ส่วนข้าวสาร
ขับรถไปอย่าไปฟังนะโอกาสหลับและไม่ตื่นสูงมากนะครับผมไม่พลาดเลยนะฮะ <laughs> หยอกครับผมหยอกหยอกนะฮะ นี่นะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะอาภาษีนะฮะเอ้ยผมบอกไปแล้วนี่ว่ากรกฎานะฮะกรกฎาคมปีหกแปดนะก็ไม่ขาดนะครับผมระบบการทำงานนะฮะทุกอย่างปกตินะ อ่าโอเคนะครับผมแอร์เย็นเพลงแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะก็สามารถ ไปเปิดเพลงอะไรที่อยากฟังได้นะครับผม อ่านี่นะครับเบาะภายนอกนะฮะเบาะคู่หน้านะฮะก็ประมาณนี้ไม่มีขาดนะไม่มีขาดไม่ไม่มีชำรุดนะฮะสีสันก็สีสันสภาพก็โอเคอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ อ่า ไม่มีตัดต่อนะฮะวิดีโอวิดีโอนะครับผมก็ทำแบบเรียวๆเลยนะฮะก็ อ่าแอร์เย็นนะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเปิดฝาโปรงหน้านะฮะเปิดห้องช่องห้องเครื่องไปชมกันนะฮะสำหรับค่าตัวนะฮะสำหรับค่าตัวนะฮะเจ้า โตโยต้าตองหนึ่งคันนี้นะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะเครื่อง เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะ แบตปีสองสี่ครับผมเดือนเจ็ดปีสองสี่นะครับผมยังไม่ถึงปีนะแบตนะฮะสภาพสภาพสภาพก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่โอเคอยู่นะครับ เดินนิ่งๆครับพี่เดินนิ่งๆเลยนะฮะเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับพี่วิ่งไกลวิ่งไกลอยู่สบายๆนะฮะ อ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับค่าตัวนะฮะสำหรับค่าตัวนะฮะสองหมื่นนะฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะได้เป็นรถบ้านเดิมๆนะฮะไม่เคยติดแก๊สนะฮะคุ้มไหมถามใจดูครับพี่คุ้มไหมถามใจดูนะ สำหรับพี่ๆนะฮะมีพี่ๆหลายหลายๆท่านนะฮะสอบถามกันนะครับสอบถามกันเข้ามาว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะ มีพี่ๆหลายๆหลายๆท่านนะสอบถามมาว่าน้องระหว่าง มัดจำเนี่ยกับไม่มัดจำรถเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะ อ่ามัดจำรถคือพูดง่ายๆคือได้ชัวร์ๆเอางี้ดีกว่ามัดจำรถคือคือได้ชัวร์ๆนะฮะส่วนไม่มัดจำเนี่ยก็ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงพูดง่ายคือดวงนะฮะถ้าระยะทางคุณไม่ไกลมากอะระยะทางคุณไม่ไกลมาก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลอะคุณดูวิดีโอปุ๊บแล้วคุณรีบมาเนี่ยโอกาสที่จะได้ได้ได้เป็นของคุณสูงมากนะฮะ แต่ถ้า แต่ถ้ามีลูกค้าเขามาจำเฮ้ยสมมติอ่าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ระยองเนี่ยดูรถเนี่ยชอบมากถูกใจมากแต่ก็กลัวว่า จะไปจะไป จะไปหาเนี่ยมันไกลกลัวกลัวจะไม่ไม่ทันเงี้ยเขาก็จะมัดจำมานะครับผม เมื่อวันก่อนนะมีประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะฮะมีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะ โทรมานะครับผม เป็นสายที่สองนะสายแรกเขามัดจำแล้วนะฮะสายแรกเขามัดจำไปแล้วนะครับผมสายสองก็บอกน้อง น้องเอามาให้พี่เลยนะฮะน้องเอามาให้พี่เลยเดี๋ยวพี่โอนเงินให้ตอนนี้เลยโอนเงินเต็มจำนวนให้ตอนนี้เลยนะแล้วเราก็นัดวันมาองมาเอากันแล้วน้องก็นัดวันมา เอารถมาให้พี่อ่ะพูดง่าย ผมก็บอกพี่ไม่ได้ครับ เพราะว่าอ่าลูกค้าเขามาจำมาแล้ว ผม ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผมตกลงกับลูกค้าแล้วผมก็รับมาจำเขามาแล้ว อืมอย่างนี้ เขาก็แค้นผมอยู่นานเลยว่าเอ้ย น้องก็คืนมาจำเขาไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอนเต็มจำนวนให้นะเพราะว่าคันนั้นพี่อยากได้จริงๆนะฮะอันนี้คือในกรณีนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับผมว่ามาจำมาแล้วเราก็ไม่สามารถยังไง เราก็ไม่สามารถขายคนอื่นได้อะอืมเราก็ต้องล็อกคันนั้นอะไว้ให้ลูกค้าคันคนนั้นอะที่เขามาจำมานะฮะ อันนี้ผมพูดเป็นวิทยาทานเฉยๆนะให้ฟังให้เป็นความรู้เฉยๆนะครับผม อ่ะเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สนใจโทรมาครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก สี่ แปดนะฮะกับราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะกับราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะคุ้มไหมถามใจดูสนใจโทรมาครับขอบคุณครับ